Android
แอนดรอย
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 อุ้ย
อะไร
กูว่าแล้ว
ไอ้สองตัวล่างแปลกๆนะไอ้สองตัวล่างเสียงแตกต่างนะเสียงต่างเพื่อนนะ
So let mercy come. I've done. I'll face my
ดอย แอนดรอย
แอนดรอย
มันทุกคนเป็น Android จริงๆ Android
โอ้
ของ
โหเอ๊ะเฮ้ย
อุ้ยเหี้ยใครเนี่ย
ไอ้เขียวนี่ใครวะ
ทุกคนทุกคน เด็กๆครับขึ้นรถครับขึ้นรถเด็กๆครับขึ้นรถ
ครับครับ ครับผม
ขึ้นรถครับเด็กๆ
ครับครับ
แอนดรอยแอนดรอยหนึ่งแอนดรอยสองกด
ครับ
Q กด Q
ผมขอเป็นคนเขียนได้ไหม
กด Q กด Q ทุกคนกด Q ไว้กด Q ไว้ทุกคนกด Q ไว้
โอเค อุ้ย วันนี้เดี๋ยวพ่อจะพาไปเที่ยวนะครับลูกๆเดี๋ยวพ่อจะพาไปเที่ยวนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเราขอดูดิอยากเห็นมุมมองว่ะ
พี่ไอ้ลูกลูกลูกใจกันใจกันลูกลูก
โอ้โหเป็ด
ครับพ่อ กูไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้วตอนเนี้ย
ตัวเหี้ยอะไร ตัวเหี้ยอะไรตัวเหี้ย
เฮ้ยเป็นฝูงเลยพี่เฮีย
ตัวอะไรอ่ะ อุ้ยเหี้ยมึงมาเป็น
เอ้ยไอ้เหี้ยมึงเยอะจังวะไอ้สัตว์แม่งมาเป็นฝูงเลย เหี้ยแตกหมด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 
กลับมันกลับมันต้อง
ลืมไปตัวเองไม่มีสเต็งจะยกรถทั้งคันแล้ว
ไอ้เหี้ยหายไปเป็นหมื่นไอ้เหี้ย
โอ้โหแจการหมดเลย
แม่งหายเป็นหมื่น
โอ้ ถ้วยทองคุย โอ้ อย่านะทองคำอย่า โอ้ยไอทองคำ
เฮ้ยนั่น
พี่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  พี่พี่พี่โตแน่นอนใช่ไหมครับ
ไม่ได้แดกฮะ
เงียบๆอย่างนี้ใครวะ
เออมาแดกเลย บูทไปหาเมฆ
ลูกขึ้นรถแล้วครับลูกขา
พี่เป็นใคร
ลูกขาขึ้นรถค่ะ
ได้เลยครับพ่อ
ป้าป้า
ป้าป้า ป้าป้า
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 ป้า
ป้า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 
ยกสูงไปไหนเนี่ยเหี้ยเสียว
ป้า
เฮ้ยกลับมาพอดีเลย พี่เทน
สวัสดีครับเอแอนดรอยต้นแบบ
ของยังไม่หมดเลย
ทำไมแอนดรอยต้นแบบเขาไม่มีปากเลยวะพี่เขาไม่ยอมพูดเลยน่ะ
ส่งมาส่งมาส่งมา
อู้
อะไรแอนดรอยสองตัวทำอะไรกัน
K I J O V
ไอ้เชี่ยแอนดรอยชิบหายไอ้เหี้ยแต่ละ
พี่ไม่ขายกันอีกอะพี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ทำอะไร พี่ขายเหรอ เฮ้ยพี่อย่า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  น้ำหนักนะตัวเองภายใน5 8 7 6 5 4 3 2
เหี้ยแอนดรอยตัวเหี้ยแอนดรอย เออใช้ยี่ห้อแล้วกูใช้ยี่ห้อ
ดูเหล็กดูเหล็กดูเหล็กแอนยี่ห้อดูเหล็ก
พี่เครื่องปิ้นเครื่องปิ้นเครื่องปิ้น
SSD SSD
เอาลูกนิมิตลูกนิมิต
อย่านะพี่นะอย่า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 นะบอกนะอย่านะ
ใจ มันเริ่มไม่มีอาการไม่มีอะไรเลย มีแต่ตุ๊กตาตัวน้อยๆตัวนี้
ใช่เหรอวะพี่เฮีย พี่โตมาเองวะเนี่ย เปิดประตูมาก็เอาอีกแล้ว
เปิดท้ายรถดูดิ
เปิดดิพี่
ใครมันยืนขวางกูเนี่ยเอ้า
ยูเรเนียม
ใครครับ
มันนี่นี่ใครเนี่ย
ปิด
ผิดหวังว่ะพี่
ยี่ห้ออะไร
มาดูนี่เร็วพี่จ๋ามาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ผมไม่ใช่พี่จ๋า
เปิดอันนี้เปิดอันนี้เปิดอันนี้
วนทิ้งแป๊บ ตัวเหี้ยเลยเนี่ย
มันใช่เหมือนเธอไปหมด แล้วคนอื่นมันหายไปไหนหมดวะ แอนดรอยในการแอนดรอยแหวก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  แอนดรอยตัวอื่นไปไหนหมดวะ
No, my companion is a robot. I need to get the
ไม่ว่าใครก็
แอนดรอยเราเอ๋ยแอนดรอยเงียบจังเลย
เออพี่ทำไมพวกพี่เงียบกันจังวะ
เราไม่รู้ว่าใครเป็นใคร
<laughs> อีกรอบนึงนะครับ ชี้ๆกันหน่อยชี้ๆกันหน่อยแบบอีกนิดนึงแบบ ใจเย็นๆนะครับอย่าเพิ่งค้าง อ่า อ่า
ไอ้เหี้ยมีการยกมาเลยไอ้เหี้ยจัดชิบหายเลย
อ่า อ่า อ่าหันหน้าหันหน้าหันหน้ามาหันหน้ามา
เบบี้แอนดรอย
หนึ่งสอง หนึ่งสองหนึ่ง
ดิ
หยุดโอ้ยก่อนดิพี่
โอ้ย
หนึ่งสองสาม
ขยับแขนยังไงอะ
โอ้โหแป๊บนึงแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเมื่อกี้ช็อตไม่สวยหนึ่ง อ้าวอ้าว เงยหน้าพี่เงยหน้า
น่ารักไหม
หนึ่งสองสามอุ้ย มัน
ขอโทษ
เอาใหม่
อ่ะ
หนึ่ง สองสามโอ้โห มันช็อตดีแล้วเมื่อกี้เอานึงนะใจเย็นนะใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็น
อยู่นิ่งๆจากใครมึงอยู่ข้างหน้าวะ คว่ำหน้าก้มหน้าคว่ำหน้าเงยหน้าอยู่นั่นแหละ กูสงสารคนถ่ายเฮียมันจะมาดังจัดลูกอะเหมือนพวกเราไม่เป็นลูกไอ้ดื้อชิบหายเลยแต่ละตัว
เอา หนึ่ง ไม่ติดไอ้เชี่ยคีย์บอร์ดผมระเบิด
เอ้าเร็ว